สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปนัดดา วาไรตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกท่านผู้ชมนะคะ คอยติดตามดูนะคะ ว่าจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรบอกนะคะ นี่คือใบหม่อนนะคะ นี่คือใบเตยแห้งนะคะ นี่คือมะละกอดิบอบแห้งนะคะ นี่คือดอกแก๊กฮวยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะมีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกันก็มีอยู่4อย่างนะคะ ที่จะเอามาต้มในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจสมุนไพรที่ทำไว้นะคะ ตามคลิปนะคะ ทุกคลิปนะคะที่ช่องปนัดดา วาไรตี้ลงไว้นะคะ เพื่อนๆสนใจก็ ส่งมาในข้างล่างข้อความนะคะ ถ้าหาซื้อไม่ได้นะคะ เตรียมน้ำที่จะต้มนะคะ 3 ลิตรนะคะเพื่อนๆ ตั้งหม้อนะคะ เตรียมพร้อมที่จะเทน้ำลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ เทลงไปให้หมดขวดนะคะเพื่อนๆ เตรียมเทมะละกอดิบอบแห้งลงไปนะคะ เทใบหม่อนลงไปนะคะ ดอกแก๊กฮวยลงไปนะคะ นี่ก็จะลมแรงหน่อยนะคะเพื่อนๆ มาทำอยู่เถียงนาน้อยนะคะ ก็เลยลมแรงไปหน่อย เทใบเตยลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะลมแรงไปหน่อย เทลงไปหมดทุก4สมุนไพรแล้ว ก็กดให้มันจมน้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ สัก20นาทีนะคะเพื่อนๆ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ ก็ดูพ่อบ้านรดน้ำต้นไม้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือพ่อบ้านปลูกต้นมะยมไว้นะคะพ่อบ้านรดน้ำ ต้นไม้ค่ะ คืออันเนี้ยคือซื้อตุ่มมาใหม่นะคะ มาลองน้ำเพราะว่าน้ำมันไหลค่อยมากนะคะ ไหลค่อยก็เลยซื้อตุ่มมาวางไว้นะคะ เอาไว้รดน้ำต้นไม้วันไหนที่ น้ำมันไม่ไหลนะคะ ก็จะมีต้น มะกรูดนะคะ แล้วก็เตยหอมนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินน้ำต้มแล้วก็จะใส่เตยหอมนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนี่ก็คือแฟนเป็นคนชอบทำกับข้าวนะคะ ก็เลยจะปลูกผักสวนครัวไว้เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ ปลูกไว้นะคะ แล้วก็ชะอมค่ะ แล้วก็มีต้นแคค่ะ วันแรกที่มาปลูกต้นแคนะคะ มันจะ ต้นใหญ่นะคะ พอไม่ได้มา2 วันนะคะ ดูสภาพค่ะ ตายหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งฟื้นขึ้นมานะคะ ไม่ได้มา2 วันนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านชอบทำกับข้าวก็เลยชอบปลูกผักสวนครัวไว้นะคะ ก็เลยจะปลูกแซมๆไว้ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ อันนี้คือพ่อบ้านต่อก๊อกใหม่มาให้นะคะ ตรงนี้ แต่ก่อนให้ช่างเขามาต่อตรงนี้ให้นะคะ มาต่อตรงนี้ให้ ก็คือมันไม่มีที่วางตุ่มนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าปลูกมะนาวไว้ ก็เลยย้ายตุ่มไปไว้ตรงโน้น แล้วก็พ่อบ้านก็ต่อก๊อกตรงโน้นไปให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำครัวนะคะ ตรงนี้ก็เลยวางตุ่มไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ เพื่อนๆ ถ้าวันไหนไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็จะมาทำ น้ำสมุนไพรเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ ก็บ้างก็จะมาทำอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ซุ้มสตูดิโอของมิสเตอร์โอมนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็บรรยากาศก็ดีนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนบ้านก็ดีทุกคนนะคะ ก็เพิ่งมาอยู่ มาซื้อที่แถวนี้นะคะ ก็เลยบรรยากาศนะคะ ชอบบรรยากาศแถวนี้นะคะ ก็ถูกใจนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อตรงนี้นะคะ กับแฟนค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมาก มันเหมือนบ้านเรานะคะ ค่ะ ข้างหลังบ้านอย่างนี้ก็จะเป็น ท้องนานะคะ แต่ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเขียวชอุ่มนะคะ ถ้าเขาทำนานะคะ บรรยากาศนี้สุดยอดมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เขียวชอุ่มมากเลยค่ะ แถวนี้ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆนะคะ ค่ะ นี่ก็เดือดได้ที่นะคะ ปิดได้แล้วนะคะ รอให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามากรอกใส่ขวดนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เย็นได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ตักกากมันออกนะคะ กากมันจะทิ้งนะคะ ไปใส่ต้นไม้นะคะ ที่เราปลูกนะคะ กากมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น มะละกอแห้งนะคะ ที่เขาอบแห้งไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ จะนิ่มๆนะคะนี่ ก็เอาไปเป็นปุ๋ยได้นะคะ
กลิ่นเหมือน
นี่ก็พ่อบ้านจะลองชิมให้ดูนะคะ จะเป็นรสชาติยังไงนะคะ
น้ำเก๊กฮวยเปรี้ยวเลย เหมือนน้ำชา ขมนิดนิดนิดเดียวเหมือนน้ำชา อร่อยอยู่
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากช่องปนัดดา วาไรตี้ด้วยนะคะ คราวหน้าจะเอาคลิปเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ